สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเนื้อหาภูมิภาคเอเชียตะวันออกตอนที่ 2 ประเทศที่นักเรียนจะได้ทำความรู้จักประกอบไปด้วย มองโกเลีย เกาหลีเหนือ และเกาหลีใต้ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ ในตอนที่ 1 นักเรียนได้ทำความรู้จักกับประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่น ส่วนในตอนที่ 2 นักเรียนจะได้ทำความรู้จักกับประเทศมองโกเลีย เกาหลีเหนือ และเกาหลีใต้ค่ะ แซงแบนโน สวัสดี ภาษามองโกล ซึ่งมาจากประเทศมองโกเลียที่มีเมืองหลวงชื่อว่าอูลานบาตอร์ และเป็นดินแดนที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นประเทศแห่งทุ่งหญ้าและที่ราบสูง จากภาพนักเรียนจะเห็นกระโจมใช่ไหมคะ แต่ในภาษามองโกเลียเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าเกอ ซึ่งเป็นกระโจมแบบมองโกล สามารถสัมผัสชีวิตแบบมองโกลได้ที่นี่เลยค่ะ ประเทศมองโกเลียไม่มีทางออกสู่ทะเล ทิศเหนือติดกับรัสเซีย และทิศใต้ติดกับประเทศจีน แต่ก็ยังคงสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับดินแดนนี้ เรามาดูพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของมองโกเลียกันค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้าง 1. ด้านการเมืองการปกครอง ในระยะแรกปกครองโดยจักรวรรดิมองโกล มีกษัตริย์พระองค์แรกชื่อว่าเจงกิสข่าน และได้รับการขนานนามว่าเป็นนักรบบนหลังม้าผู้ยิ่งใหญ่ ต่อมาหลานชื่อว่ากุบไลข่าน ได้สถาปนาราชวงศ์หยวนขึ้นปกครองจีน และจักรวรรดิมองโกล คริสตศักราช 1271 ต่อมาประกาศเอกราชจากจีน และสถาปนาเป็นสาธารณรัฐประชาชนมองโกเลีย เมื่อปีพุทธศักราช 2467 และได้รับการช่วยเหลือจากสหภาพโซเวียต ต่อมาเมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลาย ทำให้มองโกเลียมีการเปลี่ยนแปลงระบบการเมืองการปกครองไปสู่ระบบเสรีประชาธิปไตยในปีพุทธศักราช 2533
2. ด้านเศรษฐกิจ สินค้านำเข้าที่สำคัญคือ น้ำมัน โลหะ เครื่องจักรกล วัสดุก่อสร้าง และสินค้าส่งออกที่สำคัญคือ ทองแดง ขนสัตว์ เครื่องหนัง เนื้อสัตว์ สถาปัตยกรรมและกระโจมที่พักแบบมองโกเลีย ตัวจามรีและอูฐถือเป็นสัตว์พาหนะสำคัญของมองโกเลีย 3. ด้านสังคม ลัทธิความเชื่อ โดยส่วนใหญ่ผู้คนนับถือพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่น ๆ เช่น ศาสนาพื้นบ้าน คริสต์ อิสลาม อักษรศาสตร์ มีภาษามองโกเลียเป็นของตัวเอง และศิลปวิทยาการและภูมิปัญญา มีเทศกาลนาดัม ซึ่งเป็นการแข่งขันกีฬาของผู้ชาย 3 ประเภท ประกอบไปด้วย ขี่ม้า ยิงธนู และการเล่นมวยปล้ำ 4. แหล่งมรดกโลกของมองโกเลีย อนุสาวรีย์เจงกิสข่าน รำลึกถึงนักรบผู้ยิ่งใหญ่แห่งมองโกล และจัตุรัสเจงกิสสแควร์ เพื่อเป็นเกียรติแก่เจงกิสข่าน ผู้ก่อตั้งอาณาจักรมองโกลในคริสตศักราช 1206 สำหรับประเทศต่อไปที่นักเรียนจะได้ทำความรู้จักนั่นก็คือ ติ๊กตอกติ๊กตอก เดาได้ไหมคะว่าเป็นประเทศอะไร เฉลยก็คือประเทศเกาหลีเหนือนั่นเองค่ะ North Korea หรือเกาหลีเหนือ มีเมืองหลวงชื่อว่าเปียงยาง ชายแดนติดกับประเทศเกาหลีใต้และประเทศจีน นักเรียนเคยสงสัยหรือไม่คะว่าทำไมถึงมีประเทศเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ เราจะมาดูกันค่ะว่าพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของเกาหลีเหนือนั้นเป็นอย่างไร 1. ด้านการเมืองการปกครอง ในระยะแรกมีราชวงศ์เป็นของตนเอง และตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของจีน เมื่อญี่ปุ่นมีอำนาจเข้ามายึดครองเกาหลี คริสตศักราช 1910 ถึง 1945 ก็ตกอยู่ใต้อำนาจของญี่ปุ่น จนสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 คริสตศักราช 1945 จึงได้รับเอกราช ต่อมามีปัญหาด้านการเมืองระหว่างคอมมิวนิสต์และประชาธิปไตย นำไปสู่สงครามเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ ท้ายที่สุดจึงต้องมีการแบ่งประเทศออกเป็นเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ และในปัจจุบันเกาหลีเหนือใช้รูปแบบการปกครองแบบสังคมนิยมนั่นเองค่ะ 2. ด้านเศรษฐกิจ ส่วนใหญ่จะเน้นด้านการเมืองและการทหารเป็นหลัก การพัฒนาเศรษฐกิจจึงไม่เท่าทันเกาหลีใต้ และใช้ระบบเศรษฐกิจที่เรียกว่าการพึ่งพาตนเอง มีถ่านหินเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญ และมุ่งเน้นการทำเกษตรกรรม จากภาพคือสภาพบ้านเมืองและสถานีรถไฟของประเทศเกาหลีเหนือ 3. ด้านสังคม ลัทธิความเชื่อจะมุ่งเน้นไปที่การรักชาติ และการให้ความเคารพท่านผู้นำ ยกตัวอย่างเช่น ซอนกุล กองทัพต้องมาก่อน จูเช ปรัชญาพึ่งตนเอง พยุงจิน การพัฒนาคู่ขนาน เศรษฐกิจและอาวุธนิวเคลียร์ อักษรศาสตร์ มีภาษาเกาหลีเป็นของตนเอง นักเรียนติดเข็มขัดคิมอิลซอง และศึกษาชีวิตท่านผู้นำ ตลอดจนไม่อนุญาตให้รับข่าวสารภายนอกเท่าที่ควร ศิลปวิทยาการและภูมิปัญญา อาหาร เช่น เปียงยางกิมจิ เครื่องแต่งกาย เช่น ชุดฮันบก 4. แหล่งมรดกโลกของเกาหลีเหนือ หมู่สุสานโคกุรยอ และโบราณสถานและแหล่งประวัติศาสตร์ในเมืองแกซอง และประเทศสุดท้ายที่นักเรียนจะได้ทำความรู้จักนั่นก็คือประเทศ South Korea หรือประเทศเกาหลีใต้นั่นเองค่ะ มีเมืองหลวงชื่อว่าโซล ถ้าพร้อมแล้วไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของเกาหลีใต้ 1. ด้านการเมืองการปกครอง อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่า ประเทศเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ในอดีตเคยเป็นดินแดนเดียวกัน แต่ปัจจุบันทั้งสองดินแดนนี้ได้แยกประเทศและแบ่งรูปแบบการปกครองที่ชัดเจนออกจากกัน โดยในปัจจุบันเกาหลีใต้ปกครองในรูปแบบประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ 2. ด้านเศรษฐกิจ เนื่องจากเกาหลีใต้มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย และใช้ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม ทำให้มีความก้าวหน้าในเรื่องของเทคโนโลยี อุตสาหกรรม เช่น รถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า และการพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า ตลอดจนรัฐบาลยังมีการส่งเสริมและสนับสนุนด้านอุตสาหกรรมบันเทิง ที่ส่งผลให้เกาหลีใต้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก 3. ด้านสังคม ลัทธิความเชื่อ การนับถือศาสนาคริสต์ ศาสนาพุทธ ลัทธิขงจื๊อ ศาสนาอิสลาม อักษรศาสตร์ มีภาษาเกาหลีเป็นของตัวเอง ศิลปวิทยาการและภูมิปัญญาที่มีชื่อเสียง เช่น อาหาร เครื่องแต่งกาย ผลิตภัณฑ์เสริมความงามต่างๆ ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก 4. แหล่งมรดกโลกของเกาหลีใต้ เกาะภูเขาไฟเชจู และอุโมงค์ลาวา หอดูดาวคยองจู พระราชวังด็อกกุง ป้อมปราการฮวาซอง ประวัติศาสตร์มีไว้ให้เรียนรู้และทำความเข้าใจกับมัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ